สวัสดีครับอยู่กับผมอัปเปอร์กับเกมในวันนี้มาครับและเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟกับน้องครับแต่น้องไม่ได้เล่นแล้วน้องเข้าบ้านน้องข้างบ้านนะครับไม่ใช่น้องแท้นี่คือสวัสดีครับเจ้านาย แกเอง น้องแจ้นะครับคุณอาจจะเห็นว่าลุงพีได้ทิ้งแจ้ไว้ในกลางเกาะผมได้ขี่เรือไปช่วยน้องแจ้ไว้ใช่ไหมแจ้ ใช่ครับเจ้านายเจ้านายคนใหม่ เพราะลุงพีเขามีน้องคนใหม่แล้ว ลุงพีใจร้าย เจ้านายคนเก่าเขาใจร้ายครับโอเค นี่คือม้าของเราครับ สู้ชีวิตรอดโอ้ม้านี่แหละครับม้าที่ผมต้องการ ม้าอย่างเงี้ยมันใหญ่อะมันจะ ยังไงอะ ม้าตัวแบบเนี้ยมันจะ เจ๊ เจ๊ ไม่เอาอันนี้ ลงเลยลงเลย ม้าบาว โทษทีที่ต้องทิ้งพี่ละ เจ้านาย เจ้านายไปคนไหนได้อ้าย ตีผมทำไมเจ้านาย กวนตีนกู เดี๋ยวเราจะทำให้พี่ม้าคนนี้เขาจากเราตลอดกาล แล้วพี่ม้าคนนี้จะต้องไป ซื้อ จะทำให้ม้าคนนี้เป็นม้าตัวใหม่ของเราให้ได้แจ้ โอเค ม้าชื่อว่าอะไรครับชื่อว่าพ่องไต โอ้พี่ม้าชื่อพ่อจังเลยไปอยู่ข้างบ้าน โอเคครับ วันนี้ ผมก็แจ้จะตามหา ม้าสีขาวที่มาขี่ได้นะครับ แจ้หาม้าสีขาวช่วยหน่อย เจ้านายผมให้เจ้านายก็ผมก็เดินตามเจ้านายอยู่เนี่ย เจ๊อยากกินอาหารไหมโอ้เจ้านายถูกใจผมเลยหนึ่งอัน โอ้เชิด ผมไม่ปิ๊งปิ๊งเลยอ่ะ โอ้ไม่ทราบว่าจะรู้จักอัปเปอร์รู้จัก lepung ไหมครับทำไมครับเขารีดนมผมเยอะมากเลยครับลุงพีนะ อ๋อเหรอครับ งั้นมันอยู่กับผมไหมครับโอ้พี่ไม่ค่อยอยากอยู่กับน้องอ่ะ อย่าน้องรีดนมแบบลุงพีอีกนะ อ๋อไม่เป็นไรครับ ผมไม่รีดนมพี่ครับผมเนื้อพี่ได้ไหมครับโอ้น้องหนักกว่า lepung อีกแล้วเนี่ยน้อง ลุงพีหวัดดี เก้เอ้ยเก้ ม้าสีขาวอยากได้ม้าสีขาว โอเคครับ นะครับชีวิตเราจะไม่เสกขาด เราต้องหาม้าด้วยตัวเองแต่มันหายากที่หาเลยเนี่ย ดูแผนที่กันครับ อยู่ไหนแล้วเนี่ย โอ้โห โอ้ เปลี่ยนที่ไม่จำเป็นเลยอะ เดี๋ยวต้องม้าสีขาวไปเฮ้ย โอ้ม้าสีขาวครับพี่โลครับ เอาครับ เอามาสิคะ โอ้ยเจ้าหมาตัวนี้มันดื้อมากครับ โอ้โห ดื้อมากเลยครับ ผมยังไงผมก็ยังไม่ยอมหรอก ดื้อมาก ม้าถ้าเขาบอกว่าม้าสีขาวจะเป็นม้า ที่เทพที่สุดครับ ผมลองแข่งกับน้องอะ โอเค ได้ม้าตัวใหม่มาแล้ว ม้าขาวนี่เอง แล้วพี่บ่าวผมไม่ได้ทิ้งพี่นะเฮ้เจ๊เจ๊ครับ เจ๊ครับ เจ๊เดี๋ยว เรามีเรื่องต้องเคลียร์กันนะครับ โอ้ครับ เชือกหายครับ เจ้านายเชือกหาย ผมเป็นอิสระ ผมเป็นอิสระอีกครั้งหนึ่ง โอ้ยโอ้ย สองตัวแม่ง เจ๊นะเจ๊ บ้านใหม่ของเจ๊เนี่ยจะเป็นบ้านที่สวยกว่าของพี่เยอะเลย ดูครับ เราจะมาดูความเร็วของม้าสีขาวไปแล้วนะครับ แล้วมาดูความเร็วของพี่บ่าวครับ โอ้ เห็นปะ ความแตกต่างกันไหม แจ้ แจ้ไปไหนวะ ใช่แจ้ปะ มีชื่อไหม มีชื่อ ผมชื่อเจ้ครับ ทำไมคุณหน้าตาเหมือนคนเจ้านายเก่าฉันไม่ใช่นายเก่าแค่ไง ฉันไม่ใช่ลุงพีนะแต่ฉันคือ เรื่องม้าตัวนี้ก็จะดีกว่าหลายเท่าครับ โอเคตอนนี้เราก็จะนอนแล้ว เราก็จะต้องหาของก่อน เพื่อให้ม้าสีขาวเรา อยู่เย็นเป็นสุขนะครับ โอเค เอาช่างแม่งอะ ตอนวันนี้ขอลาไปก่อนกับ Minecraft ชีวิตรอดกับน้องแจ้นะครับ สวัสดีครับ